สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
ใส่นี้จริงเนาะ
เสือพาไปพามาซื้ออะไร ผู้ใหญ่ใจดีให้มาซื้ออะไรนะคะนี่
มันจะได้ สะดวกนะฮะไม่ต้องใหญ่มากนะอ่ะสมร ชาแนลมาดึงดิ คนละข้างเลยเนี่ย
มันใหญ่ไปหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เราอยากได้ไซส์60 ลิตรนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าไซส์นี้กี่ลิตรเดี๋ยวต้องดูที่ตูดนะฮะ แต่ไซส์นี้กำลังดีนะไม่แน่ใจว่ากี่ลิตรนะฮะ เขาดูตรงไหน นี่ตรงตูดมีบอกยายสมร
เท่าไหร่
54 ลิตรโอเคนี่แหละมาตรฐานแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าพี่เสือบอกนะ FC ไปนะฮะคุณแม่น้อยนะฮะว่า น่าจะประมาณ60 ลิตรนะมาตรฐานแล้วนะครับนะแต่นี่คือ54นะก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะฮะ
อือฮึ ถ้าอันนั้นมันก็เล็กไปเนาะอันนี้กำลังดี
ทางนี้เล็กไปนะฮะ
ใช่ค่ะเอาอันนี้
อันนี้ก็เล็กเกินอันนี้สำหรับใช้ในบ้านนี่นะฮะตามครัวเรือน
อันนี้เท่ากับป้าแตนซื้อไปอันนี้นะคะ
นะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มัน
ค่ะ
สวัสดีค
ก็ยังไม่ค่อย
สวัสดีค่ะช่องสม
ะ
พอนะมันต้องไซส์นี้นะฮะ
รชาแนลค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เสือพาไปค่ะ
สวัสดีครับผม เราจะซื้อถังขยะไปใช้ในงานวันฉลององค์ปู่30 ใบครับผม
อ๋อเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณโอ้โห
โอ้โห ร่วมบุญมาเลยใช่ไหม
ร่วมบุญมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ
FC นะคะวันฉลององค์ปู่วันที่ 9นี้จะถึงนี่ค่ะ
อันนี้คือ 54 ลิตรเมื่อกี้พี่ดูแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าใหญ่กว่านี้มีไหม
ใหญ่54ลิตรใช่ไหมคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ใหญ่จากกระหะ 54มันจะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ฮะ
จาก54ใช่ไหมเอ่ย 54ก็จะเป็น66ค่ะ
ครับ 66 อ๋อ
โอ้ขนาดนี้กำลังดีเสืออันนั้นมันเท่าอันที่ใช้
ครับ
66 แล้วก็จะเป็น46
อยู่
อ๋อ
จ้ะ46 566
ครับ
เสร็จแล้วก็จะเป็น ตัวนี้อยู่ที่เป็น80ค่ะ เป็น 80ลิตร
อ๋อ 80
ใช่ค่ะ เป็น80ลิตรตัวนี้ค่ะ
อ๋อตัวนี้80นะฮะตัวนี้80
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูราคากันนะฮะ
อันนี้เท่ากับตัวที่ใช้อยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพี่เสือสนใจที่สุดแล้วนะน่าจะเหมาะพอดีนะครับ
นี่อันนั้น อันนี้พอดีนะคะยกได้ง่าย
อันนี้ปกติใบละเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวจัดราคาพิเศษให้เนาะ
ครับ
เพราะว่าไปใช้กับนาคุณลุงพลนะคะวันบวงสรวงนะคะ
แบบนี้ ค่ะ
ของร้านจะให้ราคาพิเศษนะทุกคน
เจ้าของร้านจะให้พิเศษเลยนะคะ
อ่า ปกติ299
ครับ
ถ้าซื้อเนาะเป็นพลาสติกเนี่ย เดี๋ยวเราให้ราคาเป็นกันเองเนาะอาจจะลดได้ไม่เยอะนะคะ อยู่ที่290เนาะจ้ะ
290 บาทต่อใบนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับ โอ้มันเหนียวเนาะ
จ้ะใช่ค่ะ ตัวนี้ตางูอย่างดีค่ะ
อ๋อตรางูอย่างดีนะถ้าไม่ใช่ตรางูนะตราอะไรครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อ
มีถูกกว่านี้ไหมสมมติว่าพี่เสืออยากได้ถูกกว่านี้
เออ มีถูกกว่านี้ไหมคะ
อ่าถูกกว่านี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ นี่ที่นี่ถูกสุดแล้วจ้ะ ใช
อ๋อ่
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของเราพลาสติกช่วงนี้เม็ดพลาสติกมันมาแพงค่ะ ต้นทุนเนาะ
ครับ ครับ
แต่เราก็แบ่งๆกันไปใช้ค่ะ ราคาแบ่งๆกันไปใช้
ครับผม
ลด5 บาท10 บาทช่วยๆกัน
นะฮะสงสัยต้องเอาไซส์นี้แหละมาตรฐานแล้วนะฮะ
จ้ะ
เหลือ200เท่าไหร่นะ
นะ
เหลือ290ค่ะ
นะใบละ290 บาทนะทุกคน
จ้ะ
ที่จริงมัน299
ใช่ค่ะลดไปใบละ9
อ๋อ
บาทค่ะ
ครับผม
จ้ะ
อ๋อ
9 บาทก็ถือว่าเยอะอยู่เนาะช่วยๆกัน
แล้ว ไอถุงดำนะฮะ
ถุงขยะสีดำจะเป็นฝั่งนี้ค่ะ
ใส่ไซส์นี้เลยนะคะใส่ไซส์นี้
เอาที่มันได้ไซส์พอนี้อันนี้พอดีครับ
ใส่พอดีนะคะ
ขออนุญาตวัดนะคะ
ครับ
ตัวนี้
มันก็ต้องให้มันห้อยปากขึ้นมา
ให้มันห้อยลงไปข้าง
จ้ะ
เพราะมันต้อง
ล่าง
ตัวนี้สูง50
กางออก
52
52 นิ้วบ่
52 เซน
อ๋อ52 เซน
ใช่จ้ะ52 52 52
น่าจะใช้60
52 52จะอยู่ที่20 20 นิ้ว
อันนี้มันตีเป็นนิ้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตีเป็นนิ้ว
เราต้องมาดูฝั่งนิ้วอีกทีหนึ่ง ครับ
ก็จะอยู่มันต้องเลยขึ้นไปอีกหน่อยอะค่ะน่า
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
จะเป็น
มันต้องพับปากลง
ตัว 30 40ค่ะจะใหญ่หน่อย30 40
30 คูณ 40
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ น่าจะเป็น ไม่น่าจะถึงน่าจะได้เป็น28 36 28 36ก็พอค่ะ
28 36
เป็น28 36นะคะเนาะ
ไหนลองไปแกะใส่ดูสักใบหนึ่งนะคะ
ได้จ้ะ
ว่ามันเป๊ะไหมนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวเราจะต้องไป test เลยนะทุกคนนะฮะจะได้ไม่ผิดพลาดนั่นเองนะครับ โอ
โอ้เป๊ะเลยนะคะ
้ น่าจะพอดีเป๊ะ
จ้ะ
โอ้เหมาะเลย
พอดีเลยนะคะ นี่นะคะได้พอดีเลยค่ะเอาแบบนี้เลยนะคะ
โอเค พอดีเป๊ะเลยครับผม
จ้า
นะฮะถุงหนึ่งมันมีกี่ใบครับ
ตัวนี้เป็นกิโลค่ะ
ห่อหนึ่ง อ๋อเป็นกิโล
ใช่ค่ะถ้า
พอจะนับจำนวนใบให้ได้ไหมฮะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
เราน่าจะใช้ถังหนึ่งเนี่ยน่าจะใช้วันหนึ่งประมาณสัก5 ใบต่อวันนะครับ
ได้ค่ะ
ก็จะได้สแปร์ไว้